พระอาทิตย์ตกดินเลยค่ะมาถ่ายพระอาทิตย์อีกแล้วพี่น้องพระอาทิตย์ให้เบิ่งอีกแล้วนะคะ บรรยากาศอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ บ่วงลอยกระทงได้ดิพี่น้อง เอ๊ะกระทงเห็นกระทงหรือเปล่า นี่กระทงเห็นกระทงไหม
ไหนอะ
เดี๋ยวดิกระทงเดี๋ยวดิ
นี่เห็นแล้วอะ
นี่ไงอยู่ข้างล่าง
ไม่หนูเห็นแล้วแม่ดูดีสีดำ
เออ
แม่หนูเห็นมันสีดำ
ไปกินลาบหลายหลาย ผู้ใดใส่เบ็ดอย่างไว้ล่ะ เดี๋ยวจะให้ยางไปเบิ่งพี่น้อง
ไปด้วยเลยบอ
เอากุญแจรถ
แม่พ่อใหญ่เชียงบอกว่าผู้สาว
คือถ้ายางไปเบิ่งเขาเจ้าใส่เบ็ดอีหยัง
มาตรงนี้
หมากบัวเด้หมากบัว ได้ละหมากบัวนั่นคุณ ไปเอาหมากบัวก่อน
ไปเอาเล่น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 
เร็ว ไว้พระอาทิตย์ตกแล้วตัวนี้
ไปกันนะ
เอาหมากบัวมาไปเสียง เออ ไปยายเสียงว่าผู้สาวคนว่ะ เออ ผู้สาวแล้ว
มาต้มพ่อใหญ่เชียงเลยอ่ะ
อ้า ตึกโอ้ แกงหมากบัวใหม่พ่อ เอาอีกนะ
นี่แหละผู้ถา
บอกมักแต่ดิพี่หลอกหมากบัวมักไหล แซ่บเด้อ แกละมาเลยแกขึ้นมาเลย เออ ไอ้บ้าบักต้นแกเลยลงดิ ฮะ อ่ะอย่าลงไปอย่าลงไป
กระทง
เออกระทงนี่ผู้ใดมาใส่เบ็ดอย่างไรดิพี่น้องเบิ่ง เบ็ดอีหยังล่ะ เบิ่งดูนะ
เป็ดอีหยัง
ถืออันนี้ดูถืออันนี้ดู
ถือถือ
ถือถือ
อยากลงอ่ะ
เดี๋ยวลงมา นี่คือเบ็ดอะไรอ่ะ เนี่ย
มีกระทงอยู่ข้างๆเลย
เบ็ดป่าบ่ มันบ่ถืออีหยังได้ละเบ็ดอันนี้ ก็เด้ <laughs> เหลือแต่ เหลือแต่ขั้นเบ็ด เบ็ดป่า ใต้สะพาน โอ้ยเบ็ดยังเดินพญายเสียง เบ็ดยังว่าได้ปลาจากตัวมันเรียกว่าเป็นป่าเฮ้ไปตองเนาะ เอาคือสิขึ้นได้บัดเนี่ย เอื้อ
ไอใบตอง
เอื้อ ไปหาบักบัวเฮา
โอ
ไป้
ใบตองจริงด้วย เราถาจะมาดูน่ะ
มาเลาะพี่น้อง พามาเลาะ บ่มีคลิปหลาย
โอ้ย พ่อดูว่าอะไรเฮ้ยตีตีแล้วคน
กินหมากบัว ไม่หวาน
ก็ดี
ได้ละหมากบัวนั่น แกขึ้นมาแบบ
มันบ่มีเสียงพอบักนายมาสั่น
แกว่าหมากบัวล่ะ แล้วงานเกี่ยวยาว
สิเบ้าสิ
อ้าตึก
มีได้ทางใจก็มีเย็นลงมาเอาติล่ะ
พี่น้องหมากบัว
มึงก็ลองลงมาเอาเบิ้ง
แซ่บ
แล้วมันก็ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น
ก็กลัวอะไรทั้งสิ้นสัก
มาจมมามาเฮียนเอาผีเด้ว่าบ่มีโทรทัศน์
แล้วพี่น้องสิพาไปเอาบักบัวพี่น้อง ข้าไปเอาบักบัวเลยเด้อบัดนี้เด้อ ต้นแก่ดิ งามคักเนาะ เออ โอ้โอ้โอ้ขาลายแล้วเรา ขาลายแล้วเรา ก็เสียวได้
ไม่เด้ ก็ลองเบิ่งดูมึงมีความพยายามบ่
ตะกี้คือมีขุดบัวอยู่ดิคือบ่มีเหรอ ขุดขุดบากบัวไหมขุดอันนั้นบัวไหม
เด้นั่นหักตัวนี้
อย่าลงมานะ
หุ่นทั้งใจแล้ว
ถือไว้เล่นนะถือไว้ ถือกุญแจแม่ไว้ด้วยเอาใส่กระเป๋าไว้ เอาไว้เอากอไว้ส่งกอไว้
ใส่กระเป๋าไม่ได้แม่ไม่มีกระเป๋า
จะลงไปเลยแล้วเขากะเสียเอาไว้เห็นไหม เอ้
เออลงมา
สิเกาะเอาเกาะให้จัก อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะคักว่าบัดนี้ ไปลูก ฮักกะฮักก็ ก็ ก็ได้แล้วฝักบัว ยามแล้งแล้วมาขุดเอาหัวมันเลย โอ้
เราอ่ะเด็กได้เชือกมันดัง
เอื้อลงมาอย่างบาดดิ เอื้อขึ้นบ่ได้บัดเลย ถึกดักดูเขาจะล่ะ ไปบ่ได้แล้วบัดหนีก่อน
เอาไปได้ที่เจน
บ่ไปบ่ได้ <laughs> ขั้นขา
พูดพูดพูดไปเอาแบบนั้นเชือก
ขั้นขา ขาขาสั่นใช่ขาสั่น
เดี๋ยวจะเอาให้เด้อ มองนั่นได้เย็นเย็นนะคุณเด้อ คุณก็ไม่ได้เด้อ
ไปพี่น้องเบื่อได้นะ ได้บากนึงละดินี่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  บรรยากาศ เออ โอ้ย ถ่ายรูปอันนี้ก่อน หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วเวลาประมาณหาโมงครึ่ง โอ้ยอัดคลิปอยู่ก็ได้ บรรยากาศทุ่งนา เออ บากบัวว่ามีปัญญาเอา
อี
คลิปนี้ก็จบสวัสดีแล้วพี่น้องนะข้าเบื่อแล้วนะคะ
อี
ขับแล้ว
อี
บ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเลยค่ะ
เจ เจ ใจ
ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะ
ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ แล้วก็ ขอ ขอเป็นกำลังใจให้ A&N Lifestyle by เอ ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะนะคะ
กดกระดิ่งกิ๊งกิ้งด้วย
บ๊ายบา
บ๊ายบายยู
ย
แม่อะไร